มันคืออะไรอ่ะ
คือของที่ส่งไปแล้วลูกค้าใส่บอกว่าใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน จะใช้ได้จริงหรือจริงๆนะ ลูกค้าแจ้งบอกว่าเอาไปใส่ใช้งานไม่ได้ครับ
หยาบ คาบูอ่ะ
ทั้งที่เราก็เทสก่อนส่งแล้วนะ ห่อไปอย่างดีนะ
ไม่ใช่เอาตัวเต่ามาให้เลย
คืออะไรอ๋อมาทางนี้ เคถอดตูด ยังไม่รู้มันเสียอะไรนะต้องเดี๋ยวขอดูภายในนิดนึง เอาช่างไปล้างเป่านิดนึงก่อนประกอบ โอเคเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราก็ล้างแล้วก็เป่าแล้วนะประกอบไปคืน
ไหนวะ เดี๋ยว นี่เหรอ จะด้วยมาบ ยังไม่ได้แกะดูเลยว่าเสียอะไร ถามก่อนละ
ดูประกอบมาถูกหรือเปล่าตรงนี้ แน่นยังครับทางนู้น สายสีดำๆนี่ถอดออกเลยก็ได้ เติมน้ำมันก่อน ไม่ใช่ จับดูนี่
ไหนดูไหนดูนี่วะ
เติมน้ำมันก่อน test นะ ให้ย้ายคาบูตัวนี้ออกแล้วเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้ไปแทน ตัวที่ลูกค้าส่งกลับมาคืน เป็นคาบูแดบที่ แปลงใส่ Nouvo MX นะ
ได้เปลี่ยนอย่างนอกนะครับ
เดี๋ยวสักครู่ เสร็จแค่นี้ก่อน พอแล้ว
ไม่ใช่
โอเคไอ้คาบูเรเตอร์ แดดตัวเนี้ย ที่ผมจูนเสร็จแล้วนะ จูนเสร็จแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าไป ผลปรากฏว่าลูกค้าไปติดตั้งแล้วก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะแบบว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ เราก็เลยเรียกคืนคาบูลูกนี้กลับคืนมา แล้วก็เราก็ support โดยการ ชดเชยเงินให้ลูกค้าคืนเต็มจำนวน พร้อมกับ ค่าขนส่งแล้วก็ชดเชยให้ ทีนี้เดี๋ยวเรามา test กันดูกันว่าคาบูลูกเนี่ย มันจะมีปัญหาเหมือนที่ลูกค้าบอกจริงหรือเปล่า เพราะว่า ก่อนที่ผมทำการจะส่งสินค้าให้ลูกค้านะผมทำการ test กับตัวรถก่อนนะ test กับตัวรถก่อนแล้วก็วิ่งดู แล้ว จึงมั่นใจว่าคาบูมันไม่มีปัญหาก็เลยส่งให้ลูกค้า แต่ทีเนี้ยพอลูกค้าไปติดตั้งกับตัวรถ กลับกลายเป็นว่าใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันว่า มันจะเป็น ยังไงครับในเมื่อเราได้ของคืนมาแล้วเดี๋ยวก็มาลอง test ดูว่า การติดตั้งคาบูเรเตอร์ ครั้งแรกเนี่ยมันจะสตาร์ทยาก เพื่อเวลาที่ เราถ้าเราอยากให้มันสตาร์ทง่ายเนี่ยเราก็จะทำการล่อน้ำมันบริเวณนี้ก่อนนะ ล่อบริเวณนี้ ส่วนหนึ่ง ก็เติมเข้าไปที่คาบูโดยตรงเลยไม่ต้องรอให้เครื่องยนต์มันดูดเติมเข้า รูนี้นะ หยอดเข้าไปให้มันเต็มเลยแล้วก็ล่อน้ำมันตรงนี้ มันจะทำให้เราสตาร์ทรถง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอน้ำมันจาก ถังน้ำมันมาเลี้ยงคาบู เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะมาแชร์ให้ใครถ้าใครติดตั้งคาบูลูกใหม่แล้วก็ อยากให้สตาร์ทง่ายๆสตาร์ทครั้งสองครั้งติดเลย เครื่องยนต์ติดแล้วให้เลี้ยงคันเร่ง สักพักหนึ่งนะให้ระบบน้ำมันมันเดิน ให้ระบบน้ำมันมันเดินเต็มระบบก่อนแล้วเราค่อย ผ่อนคันเร่งลง เลี้ยงคันเร่งไว้สักประมาณ 1-2 นาที เสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อยคันเร่งปล่อยมือจากคันเร่งแล้วก็สังเกตอาการรอบเดินเบาว่า มันนิ่งอยู่หรือยัง ถ้ามันยังไม่นิ่งเราก็ปรับรอบตรงนี้ หมุนตามเข็มจะเป็นการเร่งนะ หมุนทวนเข็มจะเป็นการผ่อน เดี๋ยวเรามาเร่งเครื่องดูซิว่ารอบสูงเป็นอย่างไร สตาร์ทติดง่ายมากครับ ก็จากการที่เรา test เนี่ยคาบูลูกนี้ไม่มีปัญหานะ ไม่รู้ว่าที่ลูกค้าได้ไปแล้วติดตั้งแล้วเกิดใช้ไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะอาจจะเกิดจากพวก ระบบเครื่องยนต์ของลูกค้าอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ก็เลยทำให้ได้คาบูดีไปแค่ไหนก็ใช้งานไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเคสนี้ผมก็แค่เอามาทดลองให้ดูว่าคาบูของเราเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหานะมันอาจจะมีปัญหาที่ เครื่องยนต์ของลูกค้าอาจจะไม่สมบูรณ์ เพียงพอนะ ก็เลยทำให้คาบูของเราเนี่ยเอาไปแล้วใช้ไม่ได้ แต่เคสเนี้ยเราก็คืนเงินให้ลูกค้าเต็มจำนวนแล้ว พร้อมกับค่าขนส่งครับคือเรารับผิดชอบให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าสบายใจ ครับนี่ก็คือปัญหาของการ ขายของออนไลน์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปติดตั้งเองเนาะบางทีลูกค้าไปติดตั้งเองก็อาจจะยังไม่ชำนาญพอใส่ไปแล้วก็มีปัญหาก็ โทรมาปรึกษาเราเหมือนกันนะเราก็พยายามแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาไปแต่ลูกค้าก็ ทำตามแล้วก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมเราก็เลยทำการเรียกคืนกลับมานี่แหละ แล้วก็มาเทสดู ผลปรากฏว่า มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ใช้ดีด้วย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ซื้อคาบูเรเตอร์จากเราไปนะแล้วก็มีปัญหา ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะสามารถพูดคุยกับเราได้เราก็จะแก้ไขปัญหาให้ ถ้าแก้ไขปัญหาให้ไม่ได้ก็เราก็จะทำการ คืนเงินแล้วก็ ทำการ เคลมทุกอย่างให้ลูกค้า ลูกค้าแค่ส่งสินค้ากลับมาคืนเราก็จะชดเชยส่วนต่างให้ เต็มจำนวนนะครับ เขาเคสนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่า บางครั้งบางทีสินค้า มันไม่ได้เสียหายหรอก มันอาจจะเกิด จากความผิดพลาดของเครื่องยนต์หรือว่าการติดตั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ